สวัสดีค่ะ อัปเดตลูกปอมทั้ง 5 ตัวนะคะ ลูกค้าเนอะวันนี้ได้ 5 วันแล้วนะคะ ก็สุขภาพแข็งแรงกันดีทุกตัวนะคะ เดี๋ยวให้ดูทีละตัวเนาะตัวนี้จะเป็นสีน้ำตาลตัวผู้นะคะ ลูกค้าเนาะ นี่นะคะ กินนมแม่เก่งแข็งแรงดีค่ะ นะคะ ต่อไปเป็นสีแฟนซีนะคะ จะเป็นตัวเมียนะคะเนาะก็จะมี mark โมเช่นะคะ ข้างหนึ่งนะคะ พื้นขาวนะคะ โอเคเนาะแล้วก็ต่อไปนะคะ จะเป็นสีครีมนะคะ ตัวผู้นะคะ นี่ตัวผู้เนาะ นี่แข็งแรงเหมือนกันเนาะดิ้นแรงเลย ต่อไปจะเป็นตัวเมียนะคะ เนี่ยค่ะ เอาน่าจะเป็นขาวครีมนะคะ ลูกค้าเนาะตรงหัวเขาติดครีมนิดนึงนะคะ ตัวเมียนะคะ เนาะ ตัวนี้ก็เหมือนกันนะคะ ตัวเมียเหมือนกันนะคะ เนาะแข็งแรงดีทั้ง 5 ตัวนะคะเนาะสนใจก็ติดต่อสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้นะคะ ชุดนี้จะพร้อมย้ายบ้าน เดือนมกราปี 65 นะคะ ยังไงก็สอบถามทักไลน์มาเพิ่มเติมแล้วกันนะคะ โอเคค่ะ ขอบคุณมากค่ะ